นี้ท่านนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลนั้นจะวิดีโอคอลเข้ามาคุยกับผมแล้วก็พวกเราทุกคน
สมาคมเล็งเห็นว่าคุณนวลพรรณ ล่ำซำผู้ซึ่งคลุกคลีอยู่ในวงการกีฬาฟุตบอลไทยมานานถึง สิบห้า ปี เป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถและประสบการณ์ ทั้งในการนำทีมฟุตบอลหญิง ทีมชาติไทย ไปร่วมแข่งขันฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายมาแล้วถึงสองสมัย และมีสิ่งที่สำคัญที่สุดในตัวคุณนวลพรรณก็คือ หัวใจที่รักในฟุตบอลไทยทั้งในระดับสโมสรและระดับทีมชาติ
สวัสดีแฟนบอลคนไทยที่เชียร์บอลไทยอยู่ทั้งประเทศนะคะ วันนี้นะคะก็เป็นวันสำคัญในชีวิตของแป้งอีกเช่นกันนะคะ แป้งถือว่าเป็นงานที่ได้รับเกียรติและก็ศักดิ์ศรีนะคะ ก็แป้งก็ตั้งใจที่จะทุ่มเททำให้ดีที่สุดนะคะ ฟุตบอลเนี่ยนะคะ มันเป็นทั่วโลกแหละ ฟุตบอลมันเป็นกีฬาที่เป็นกีฬารวมใจของคนทั้งชาติ แต่ทั้งหมดทั้งมวลรวมทั้งตัวแป้งเองเลยเนี่ย เราก็จะเป็นส่วนหนึ่งของประสบการณ์ที่ดีต่อวงการฟุตบอล ประสบการณ์ก็คือประวัติศาสตร์ แต่จริงๆแล้วสิ่งที่อยู่คู่กับแฟนกับฟุตบอลไทยมาตลอดก็คือแฟนบอลคนไทย ซึ่งแป้งเชื่อว่าในสนามฟุตบอลเนี่ยทุกคนไม่ว่าจะมีความเห็นแตกต่างกันยังไง แต่จริงๆแล้วทุกคนที่มาทำฟุตบอลเนี่ยมีใจรักและที่มาเชียร์บอลเนี่ยเชียร์ด้วยใจที่อยากจะเห็นฟุตบอลไทยเราก้าวกระโดดไปสู่เวทีโลกได้อย่างแท้จริงนะคะ แป้งมีบทเพลงเล็กๆนะคะที่แป้งตั้งใจก่อนที่จะคุยกับเจนะคะถึงเรื่องต่างๆนะคะ แป้งว่าอันเนี้ยมันเป็นอันที่เราน่าจะทำให้ฟุตบอลเนี่ยเราก้าวไปด้วยกันได้นะคะ พวกเราเรามาชุมนุม ต่างกลุ่มใจรัก สมัครสมาน ล้วนมิตรจิตชื่นบานสรานเริงอยู่ทุกผู้ทุกนาอันความกลมเกลียวกันเป็นใจเดียวประเสริฐสีทุกสิ่งประสงค์จงใจจากเสร็จสมได้ด้วยสามัคคีแป้งขอขอบพระคุณนะคะ ผู้ที่มีบุญคุณต่อแป้งนะคะ ในวงการฟุตบอลทุกคนนะคะ ที่มีมานะคะ ยังไม่ต้องเอ่ยชื่อก็ได้นะคะ แล้วก็ถ้าสิ่งใดที่ทำผิดพลาดไปแป้งก็ขอขอโทษนะคะ แล้วก็สัญญานะคะว่าจะตั้งใจแล้วก็ทุ่มเททำให้ดีที่สุดกับตำแหน่งหน้าที่ในวันนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ